มะขามเปียก มะเขือเทศ ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า โอ้ คนมีข่าได้เนี่ย เกลือเล็กน้อยถึงปานกลาง
ยังบ่เห็นหนู
อืม เป็นไงแซ่บครับ เนื้อเด้งๆ สดสุดๆ สดสดสดไปเลย
ดูแว่น
เอาเอา น้ำปลาเล็กน้อยถึงปานกลาง ของแซ่บปานกลางถึงมาก ขนอ ทัพพีคนปานกลางถึงมาก เนื้อปลา อืม รอ
ได้แซ่บเติมผงนัว
รอให้มันฟด อืม ผักหอม
แซ่บแล้ว
ผักหอมลงป่านหน้า เหมือนมอไซค์